シュラモード。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เราอยู่ในรูปร่างของดวงแล้วก็ วันนี้ครับ มันมาแล้วครับผมอาวุธเฉพาะอัญเชิญเฉพาะของ อาชูล่าระบำคลั่งพินาศอาวุธ3 ดาวสุดหล่อเท่เขาอาชูล่านะครับ จะเป็นยังไงนั้นนี่เลยฮะ รับชมกันเลยนี่มาแล้วครับระบำคลั่งพินาศครับปับปับปับ ปับแล้วมีพื้นแตกครับพื้นแตกพื้นแตกอาชูล่าคาบุโตะพื้นแตก นะครับไปผมมีตั๋ว อาวุธ 91 ใบ อันนี้คือไม่ได้เติมเลยนะ มีเก็บไว้อยู่แล้ว ซื้อตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วฮะ <laughs> ไปผมขอ อันเดียวนะ เพื่อจะทำอาวุธ 3 ดาวนะครับ ไปครับ อัญเชิญครับ โป๊กไป ฟรึบ ขอไอ้นี่เยอะ เศษ เศษเยอะๆกับอุปกรณ์เฉพาะ อุปกรณ์สีม่วง เอ้ยไม่ใช่ อุปกรณ์สีส้ม นี่ฮะ ไป ต่อ อีกที โอ้โห ไม่มีอุปกรณ์มาเลย ที อีกที และก็อีกที แล้วก็อีกที หมดยัง หมดแล้ว โอเค ปึ๊บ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  รับมาเรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ เขาอาชูล่าครับ ปิ้ง เรียบร้อย ลุยครับ ไม่ reset นะ ทีเดียว เอาอันเดียวพอ ซึ่งไม่มีการอัพดาว ทำยังไงนะหรือ สถานีสะพาย เดี๋ยวนะ มันมีอะไรให้แลกไหม คงไม่มีหรอกมั้ง อวยพรเลยวะ อ๋อ อันนี้ โอเค ยังไงก็ต้อง เอาอยู่ดี 4 อันใช่ไหม 4 อัน วัสดุการ์ด จัดไป มี 25เหรอ เปิดไปเลย โป๊ก 1 อัน โป๊ก ไม่มี <laughs> โป๊ก 2 อัน โป๊ก 3 อัน และ ไม่พอแล้วนี่ นี่ไงพอดี โอ้โห 4 อัน เยี่ยมไปเลย มา อาชูล่าโหมดนะจ๊ะ เขาอาชูล่า ก็มันจะเพิ่มการรีเลือดนะครับ แล้วก็ใช้ 45% ของค่า HP ในการ เพิ่ม damage ใน ulti ด้วยนะครับ เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่อง รักษาตัวเองเนี่ยฮะ ไปครับ ผมขออัพ อาวุธเฉพาะเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยฮะเขาอาชูร่า แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีก 10% นะครับระบำคลั่งพินาศ เป็นอันติเลิศเรียบร้อยครับไป รีวิวณบัดนี้ฮะ ตอนนี้เลือด อยู่ที่ 10,090,000นะ จะ11 ล้านอยู่แล้วนิดเดียว ไอ้ครับผมต้องไปไต่อันดับลานประลองแล้วล่ะ เพราะว่าเป็น อาวุธเฉพาะคนแรก นี้ต้องตีไลเกอร์ต้องตีไลเกอร์ มา ไหนลองดูดิ ไหวไหมตีไลเกอร์ ถ้ามีอาวุธแล้วจะชนะไหม ลองดูครับ เข้าสู่โลก อุ้ยแพ้เหรอ แพ้ยังไงเนี่ย อ๋อเขาเปิดก่อนโอเครู้เรื่องกดข้ามเลย <laughs> เขาเปิดก่อน เปิดก่อนอย่างนี้ เปิดก่อนอย่างนี้ แย่หน่อย ไหนลองดูลุงสิ ดูลุงสิ ฟึบ โอ้โหเราเปิดก่อนแต่เราก็แพ้อยู่ดีเดี๋ยวนะเราต้อง จริงๆเราต้องสตันป่ะโอเคกดข้ามก่อน กดข้ามก่อนจังหวะนี้ ต้องสตันเด็กไปอยู่ข้างหลังเลยดีกว่า ไหนจัดทีมดิสตันนี่ก่อนมานะ ไหน ตีลุงสิ <laughs> ต้องไหวดิต้องไหวดิ มันต้องงี้มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้เอาละครับมาครับ บัฟความลงความเร็ว <laughs> นี่ความ มา ฝังสีเงาใส่โบลอสก่อนเลยครับแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีเกวินไล่เตะอัพอาวุธมามันต้องชนะลูกเตะวายุสลาตันไม่ต้องเล่นนะจักรพรรดิเด็กแค่ขอสตันจักรพรรดิเด็กได้ ก็พอแล้วระบำคลั่งพินาศบ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ เราลืมเปิดแอนิเมชัน เราลืมเปิดแอนิเมชันโอเคเมื่อกี้พื้นแตกไปแล้วหนึ่งตัวโอเคภาพมันไวแปลกๆระบำคลั่งพินาศนะระบำไปปึ๊บพื้นแตก แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปครับ แบบ24 ล้าน24 ล้านชิบะไล่ตี เกวินไล่เตะ โอ้โหลูกน้องกิกี้โบลอสยังไม่ระเบิด ชิบะไล่ตี ระบำคลั่งพินาศครับเพราะว่าเด็กเขาติดสตันอยู่เด็กลุงติดสตันอยู่8,400,000โคตรแรงแล้วนี่ฮะระเบิดถล่มดวงดาวครับ ยิงมาครับลุง โอ้โห40 ล้านพระเจ้าชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีแล้วก็ระเบิดไปกิกี้โบลอสลุงหายหมดแล้วนะของผมเหลือตัวหนึ่งระบำคลั่งพินาศแล้วรับแรงกระแทกครับ8,200,000 ชิบะไล่ตีครับ1ทีโอ้โหเกวินผมไปหวันแล้วนี่ฮะสะท้อนของด้วงพร้อมกับกิกี้ระเบิดนะเด็กจักรพรรดิเด็กไปเลยนะโบลอสก็ไปนะครับ เอาละครับระบำข้างพินาศครับรับแรงกระแทกครับ มาจังหวะนี้8,300,000แล้วมีสะท้อนนิดหน่อย เอาแล้วสะบั้นแคนครับรับแรงกระแทกไปด้วงยืนถึกดวงยืนถึก จัดไปฮะชิบะไล่ตีปู่บอมไปหวานเลยฮะชิบะไล่ตีจักรพรรดิเด็กเกือบไปเหมือนกันโอ้โหแล้วชนะยังไงครับเนี่ย ดวงแบกจัดๆแน่นอนครับ โอ้โหไปหวันฮะไปหวันฮะไปหวันหมดทุกตัวฮะเหลือด้วงกับโบลอสฮะเอาละครับระบำครั้งไม่น่าเปิดมาก่อนเลยครับจังหวะนี้ปับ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 โป๊กพื้นแตกไปที่8,400,000แล้วชิบะไล่ตี1ที แฟตทะลวงครับใบพลังงานมาสำหรับฝั่งลุงปึ๊บ โอ้โหไม่มีลูกไฟใช้แล้วชิบะไล่ตี1ที2ที ระบำคลั่งพินาศ ขั้นสุดยอดคืนกลับไป8,400,000เอาละครับโบลอสไม่มีลูกไฟใช้ฮะก็เลยตีธรรมดาใส่ปู่บอมแล้วชิบะไล่ตีหมาไป1ที รับแรงกระแทกสนามแรงบิดชิบะไล่ตี2ที เลือดบัวลอเลือดด้วงดูสิครับดูเลือดด้วงฮะระบำคลั่งพินาศครับป่ามาจังหวะนี้8,200,000แล้วชิบะไล่ตี1ที2ทีสะท้อน อ๋อไม่ใช่สะท้อนก่อนที่จะสะท้อนระบำคลั่งพินาศคืนกลับไปดอนคืนไปที่ด้วงบ้าไปที่8,400,000แล้วก็มีการดูดซับ damage สะบั้นแค้นครับ โบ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  โบกมาจังหวะนี้ดวงยืนถึกๆดวงยืนถึกๆชิบะไล่ตี1ที2ทีโบลอสไปหวานเอาแล้วครับด้วงสู้ครับด้วงสู้ๆด้วงสู้ๆมาครับ มาครับจังหวะนี้อาชูล่าโหมดระบำคลั่งพินาศ เปิดมาใน phase ที่3ใน turn ที่3นี้ชิบะไล่ตีหมา1ที เอาละครับดูความยืนนะ แฟดทะลวงก็ปับปับปับปาบปาบแน่นอนครับสวนคืนกลับไปครับ อาชูล่าโหมดระบำคลั่งพินาศคลั่งสุดยอดบับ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 บุก8,400,000โอ้โหเหมือนเลือกหมาเล่นหมาจะไม่ลดเลยนะระบำคลั่งพินาศมาครับฝั่งลุง8,200,000ชิบะไล่ตีชิบะไล่ตีระบำคลั่งพินาศคืนกลับไปครับ มาครับจังหวะนี้บื้บ8,400,000เหมือนเดิมแล้วมีการรีเลือดนิดหน่อยสะบั้นแขนครับปึ๊บ โอ้โหดวงตัวเดียวถึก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  ถึกถึกชิบะไล่ตี ชิบะไล่ตีอีกหนึ่งทีโอเคสะท้อนกลับไปนิดหน่อย หมัดเหล็กวายุไซโคนครับเฮ้ยนี่มันมีการตัดเลือดด้วยมีการตัดฮิวด้วย โอ้ระบำคลั่งอาชูล่าของเรานี่สุดยอดจริงๆ ครับโอ้โหรีเลือดจนเต็ม <laughs> มาครับเลือด2เลือดเลือด2หลอดระบำคลั่งพินาศครับ turn ที่4แล้วบ้า8,400,000เลือดหมาก็อยู่งั้นอะเลือดหมาก็อยู่งั้นอะแฟดทะลวงครับปึ๊บ โอ้โหซื้ออาวุธเฉพาะมา มันยื้อกันจัดๆระบำคลั่งพินาศครับบูบบูบบูบ8,400,000เอาละครับ มาครับระบำคลั่งพินาศครับรับแรงกระแทกจังหวะนี้อาชูล่าโหมดบ้า8,200,000ระบำคลั่งพินาศคืนกลับไป <laughs> โอ้ได้ยินอาชูล่าหมดตลอดเวลาแล้วสะบั้นแค้นโอ้โหยื้อจัดจัด ยื้อจัดจัด ซึ่งมันไม่สวนแล้วนะมันสวนแค่2รอบแต่ว่าโอ้โหสะท้อนเรื่อยๆนะสะท้อนรู้สึกจะแรงกว่าฮิวของซอมบี้แมนนะเอาละครับระบำคลั่งพินาศครับใส่หมาเฝ้าบ้านแมนจังหวะนี้บ้าบ8,400,000โอเคติดไม่ย่อท้อแล้วใช่ไหมติดไม่ย่อท้อรับแรงกระแทกแฟตทะลวงฮะแฟตทะลวงเสร็จอาชูล่าหมดสวนขึ้นกลับไป ระบำคลั่งพินาศอาชูล่าหมดบ้าบ8,500,000เอาแล้ว เอาแล้วระบำคลั่งพินาศครับ ฝั่งลุงครับมาครับจังหวะนี้8,200,000ระบำคลั่งพินาศคืนกลับไปอันนี้ผลของการได้เปิดก่อนบ้า8,400,000ใส่ด้วงสะท้อน แล้วก็สะบั้นแค้นครับจังหวะนี้ โอ้โหยิงมาโบก สะท้อนเปี้ยบุบอมจิ้มพมนาสะท้อนเปี้ยเอาละครับ ระบำคลั่งพินาศที่ไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนสักทีระบำคลั่งพินาศใส่ซอมบี้แมนขึ้นหมดไปจากพลังงาน 8,500,000 สะท้อนกลับไปแล้วระบำคลั่งพินาศครับฝั่งลุงสวนกลับมาใน turn ที่6 8,200,000แล้วก็สะท้อนกลับไปยังไม่สะท้อนระบำคลั่งพินาศคืนกลับไปก่อนอาชูล่าหมดว้า8,400,000สะท้อนเอาละโอ้โหมีการรีเลือดเนี่ย ของดีเลยนะของดีเลยนะการรีเลือดเนี่ย ใครไม่มีอาวุธคือต้องจัดนะ ต้องจัดนะระบำคลั่งพินาศตัวเดียวก็แบกได้นะอันนี้คือเอาไปแบกผ่านด่านก็ได้นะ นี่ครับหมัดเหล็กวายุไซโคนถึงจะตัดฮิวแล้วก็ตามถึงจะตัดฮิวแล้วก็ตาม ระบำคลั่งพินาศหมดแล้วมาครับ turn ที่7ระบำคลั่งพินาศเปิดมาก่อนใน phase นี้ ปับปับปับใส่ปูบอม10 ล้าน10 ล้าน damage มาดิครับมาดิครับระบำคลั่งพินาศครับฝั่งลุงเปิดทีหลังแต่ว่า มา8,200,000ที่บอกว่าแต่ว่าก็คือเดี๋ยวลุงมีอาวุธเฉพาะลุงก็ชนะผมแล้ว <laughs> ติดต้านทานครับ แล้วสะบั้นแคนครับผมจัดก่อนไงผมจัดตั้งแต่ตี 4ไง จัดมาขึ้นลานประลองอันดับ2กันเลย <laughs> ระบำคลั่งพินาศข้ามไลเกอร์มาตีลุงมาเลยมาครับ เข้าสู่ turn ที่8ระบำคลั่งพินาศโอ้ย10 turn แน่นอนถ้าลุงจัดนี่10 turn โอ้ยไปแล้ว8,400,000มีสะท้อน การรีเลือดนี้มันสำคัญจริงๆนะฮะระบำคลั่งพินาศแล้วดูครับจังหวะนี้8,200,000ใช่ไหมสะท้อน กลับไปด้วยระบำคลั่งพินาศขั้นสุดยอดพื้นแตกแหก ตำรา ชนะลุงแล้วโอเค <laughs> สุดยอดจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ อาชูลาโม